สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ TAGs Channel นะครับแล้ววันนี้เราอยู่ในช่วง
โมเรื่องเมะนะครับกับเรื่องอะไรแม็ก
โมเรื่องเมนะครับ วันนี้เราก็จะอยู่กับเรื่อง Wind Breaker นะครับผมวู้ฮู้ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าเป็นอนิเมะ
วิน ร้อนแรง
ร้อนแรงประจำซีซั่นสปริง สองพันยี่สิบสี่ นี้เลยนะครับผม
ใช่ครับผม เรียกได้ว่าเป็นอนิเมะที่ตอนแรกช่องของเราไม่ได้แนะนำแต่พอไปดูมาแล้วบอกเลยว่าเฮ้ย
อืม
แม่งสนุกว่ะ
ของดีเป็นอีกหนึ่งของดีที่ไม่ควรพลาด
มันพลาดไม่ได้ถูก ถูกต้องวันนี้เราเลยรีบมารีวิวให้เพื่อนๆได้ไปดูกันหลังจากจบคลิปนี้อ่าแต่ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์และกดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องเรากันด้วยนะครับอ่าเป็นไงบ้างแม็กกับเรื่อง
ใช่แล้ว รีวิว อืม อ่า กดไลค์ ครับผม
Wind Breaker
ก็เรื่องนี้นะครับผมก็ถูกแต่งโดยอาจารย์ซาโตรุนิอินะครับผมซึ่งในส่วนของมังงะเนี่ยก็คือออกมาแล้วตั้งแต่ปีหกสี่
อืม อ่า
อ่าจนถึงตอนนี้ตอนนี้ก็คือมีจำนวนทั้งหมดสิบห้าเล่มแล้วแล้วก็แล้วก็ยังไม่จบใช่ถือว่าไวมากสามปีสิบห้าเล่มนี่คือไม่หลับไม่นอน
เฮ้ยไวนะ เออไวนะไวนะ ไวอยู่ไวอยู่ครับ
อืมไวอยู่ถือว่าไวอยู่ครับแล้วก็ ภาพค่อนข้างสวย
อืม
งานภาพในมังงะเนี่ยค่อนข้างสวยคือตอนแรกอ่ะคือ ของผมอ่ะคือ ดูอนิเมะก่อน
อืม
แล้วค่อยไปตามอ่านมังงะ
อ๋อ
ซึ่งภาพอนิเมะบอกเลยว่าค่อนข้างสวยอยู่แล้ว
ใช่
เออเราก็เลยเหมือนแบบไปอ่านมังงะเฮ้ยแม่งก็สวยเหมือนกันวะ
อ่ะคือตามสไตล์เลยแม็กจะเป็นสายอ่านมังงะอยู่แล้วนะคือผมอะมาดูอนิเมะแล้วรู้สึกว่าเออว่ะภาพแม่งใช้ได้การ์ตูนแม่งสนุกจริง
อืม อ่ะ ครับ ใช่ อืม
เราก็เลยแบบไหลมาจนแบบต้องมารีวิวแล้วกันนะอ่ะแล้วเนื้อเรื่องเราคร่าวๆมันเป็นยังไงบ้างอะแม็ก
ก็เนื้อเรื่องในส่วนของเรื่องคร่าวๆนะครับก็บอกเลยว่า Wind Breaker เนี่ยก็เป็นแนวแอคชั่น
แอคชั่น
นักเลงต่อยตี
อ่า
มิตรภาพ นักเลงยกพวกตีกัน
แบบเบียวๆด้วย
ศึกระหว่างโรงเรียน
นี่
feel นี้เลย
คลาสสิกคลาสสิกเลยคลาสสิกเลย
คลาสสิกเลยแต่มันก็จะมีเป็นจุดจุดเด่นของเขาคืออย่าง
ยังไงครับ
เรื่องที่เป็นแนวเดียวกันอย่างโตเกียวรีเวนเจอร์เงี้ยเขาก็จะฉีกไปทางเหมือนแบบย้อนเวลาได้พระเอกย้อนเวลากลับไปแก้ไขอนาคตนู่นนี่ใช่ไหมแต่ของเรื่อง
ย้อนเวลา อืม
Wind Breaker เนี่ยมันจะมาอยู่ในทรงที่ว่าพระเอกเนี่ย หรือว่าซากุระ ฮารุกะเขาก็จะเป็น feel เหมือนอยู่ตัวคนเดียวมาไม่มีเพื่อนแล้วก็
อืม
แก้ปัญหาด้วยการใช้กำลัง มีความรู้สึกว่าอยากจะ เป็นที่หนึ่ง
อ่าแบบนี้
อ่าอารมณ์แบบ feel ประมาณนี้คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนแบบธีมเรื่องเขาแบบรวมรวมแบบตอนที่อ่านมาจะให้ความรู้สึกเหมือนเรากลับไปอ่านพวก มังงะ มังงะแบบนักเลงยุคยุคเก่า
อ่า
ยุคคลาสสิกอะไรเงี้ย
แต่รู้สึกว่า Wind Breaker เนี่ยมันจะย่อยง่ายกว่านั้น
ใช่มันก็จะมีความแบบมีความแบบย่อยง่ายกว่ามีความแบบสมัยใหม่กว่า
อืม
จะไม่เหมือนแบบไม่มิตรภาพจ๋า แบบอะไรเงี้ยคือ feel ตอนอ่านอะแบบเชื่อไหมว่ามันเหมือน feel ตอน อ่านอีกา
อ่า
อ่าที่จะมีความแบบดุเดือดแบบนั้นความมิตรภาพแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเป็น Wind Breaker แล้วอ่ะมันจะมีความเป็นที่เหมือนดีไซน์ตัวละครเขาทำให้เหมือนแบบเราดูง่าย
อ่ะ
เราดูแบบอินกับตัวละครนี้ง่ายอะไรอย่างงี้
ใช่เพราะรู้สึกว่าจริงๆอ่ะ Wind Breaker ดีไซน์ตัวละครเขาดีแต่ละตัวก็คือหน้าตาหล่อเท่
อืม ใช
แถม่จริงๆข้อดีของเรื่องนี้คือพระเอกอย่างที่แม็กเล่าใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเป็นคนซึนๆ
อ่ะ
อ่าเป็นคนแบบกึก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 
ซึไม่ ไม่ ไม่ใช่เออซึนหนักด้วย
ซึนหนักด้วยจริงๆไม่ใช่คนก้าวร้าวอะไรจริงๆเป็นคนดีแหละแต่คือเหมือนแบบชีวิตในวัยเด็กมีปม
อ่ะ อืม อืม
อ่าอะไรประมาณนั้นแต่ไม่ใช่ปมร้ายแรงพอเขาได้เข้ามาอยู่ที่โรงเรียนฟูรินเนี่ยก็ทำให้เหมือนเขาได้แบบแสดงความเป็นตัวเองออกมามากขึ้นเรื่อยๆอ่า
ใช่ อืมถูกต้องครับก็เลยเนี่ยมาเข้าโรงเรียนนี้เพื่อที่ว่าเหมือนแบบโรงเรียนเนี้ยคือขึ้นชื่อเรื่องเป็น
ต่อยตี
ปล่อยเตเด็กจุดศูนย์รวมของเด็กเหลือขอ
อ่า ถูกต้องแล้วพระเอกก็ตั้งเป้าว่า
ก็คือ ก็คือโรงเรียนอีกาว่าง่ายๆเลยเออแล้วทีนี้พระเอกก็เลยบอกว่าเอ้ยมันเป็นศูนย์รวมของเด็กเกเรอยู่แล้วเก่งเรื่องต่อยตีอยู่แล้วงั้นเดี๋ยวกูจะไปเป็นที่หนึ่งของที่นี่แหละ
อ่า ที่หนึ่งของที่นี่ให้ได้นะครับ
อ่า ปรากฏว่าจุดพลิกผันด้วยความที่เป็นเด็กต่างเมือง
เราไม่รู้ detail
เราไม่รู้เรารู้ detail แค่นี้
เราไม่รู้ story เรารู้แค่ว่าเฮ้ยชิแม่งต่อยตีเก่ง
เออเรารู้ว่าเอ้ย ไอ้นี่อีกาอีกาอยู่นี่อะไรอย่างเงี้ย
อ่าไกลอยู่นี่
ก็เลย ไปสมัครเรียน
<laughs> อ่า
อ่าปรากฏว่า โรงเรียนเนี้ยมันดันเป็นโรงเรียนที่ feel เหมือนแบบ
ต่อย
เป็นโรงเป็นต่อยตีจริงต่อยตีเก่งจริง
ต่อยตีจริง แต่
แต่เขาทำเพื่อปกป้องเมือง
ไอ้เหี้ย
เนี่ย
เฮ้ย
ปกป้องแบบผู้คนในเมืองคอยช่วยเหลือ
ภาพลักษณ์แบบนี้มัน
เออ
ไม่ใช่อย่างที่ฉันคิดไว้
ใช่
ทำไมยังไง
ทำไมไม่รู้แต่พระเอกก็ซึนเวลามีคนมาขอบคุณ
แต่แต่แม่งโคตรเท่เลยว่ะ
เออ ไอ้โคตรชอบไอ้ฉากนั้นโคตรชอบเลยเออ
แต่แม่งโคตรเท่เลยว่ะ
มันก็จะเป็น
มันเป็นแบบนั้นไป
อืมใช่แต่ก็ถือว่ามีความแบบมันก็ดูสนุกดีแล้วก็คือเหมือนแบบความมิตรภาพเหมือนแบบช็อตที่เขาเล่า
อืม อืม
feel แบบ feel มิตรภาพอะจะดูไม่มีความแบบฝืน
อ่าใช่ไอ
อาจจะไม่มีความที่เหมือนแบบเราดูแล้วแบบเหี้ยขนลุกว่ะแบบ
คือเรื่องนี้ค่อนข้างธรรมชาตินะ
ธรรมาดามาดีอยู่ธรรมชาติ
ไม่เกินมันจะมันจะแบบเหมือนแบบไม่ใส่สีหรือแบบใส่
อืม
emotional ให้มันเกินไป
อ่าใช่
มันรู้สึกถึงความพอดีเข้าใจในตัว character character หนึ่งเข้าใจตัว
อืม
character หนึ่ง
ใช่
ค่อยๆเหมือนแบบพระเอกก็จะค่อยๆโตไปกับเพื่อนๆแล้วก็ค่อยๆค่อยๆได้แบบเติบโตทางความรู้สึกว่าเอ้ยทำไมเขาทำแบบนี้ทำไมพวกรุ่นพี่เป็นอย่างนี้ทำไมเพื่อนๆเป็นอย่างนี้เขาก็จะเข้าใจลำดับความลำดับของความเป็นมนุษย์และความแบบเหมือนอยู่กันเป็นหมู่คณะมากขึ้นอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนได้เข้าใจชีวิตนักเลงที่แบบเป็นพวกพ้องกันจริงๆอ่าแบบนั้น
อืม อืม ถูกต้อง อืม อ่าใช่จากเดิมที่เป็นพระเอกเป็น feeling เนี้ยพระเอกเขาไม่เคย
เขาไม่เคยเขาไม่เคยได้เจอ
ได้เจอมา เขาเหมือนไม่มีใครเคยทำดีด้วยไม่ว่าจะเป็นกับเพื่อนหรือว่ากับคนรอบข้างกับคนที่ไม่รู้จักอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ใช่ครับ อืม
พอมาเขามาอยู่ตรงจุดนี้เสร็จปุ๊บอะเขาก็เลยรู้สึกว่าเออว่ามันก็เป็นความรู้สึกที่ไม่ได้แย่
ดี
มันดีเลยแล้วก็แบบไม่ได้แย่อะไรเงี้ย
มันเป็นความรู้สึกที่อบอุ่นแปลกๆนี
อืม ใช่
่
แต่ก็ สำหรับใครที่เหมือนแบบกลัวขนลุกว่าแบบเอ้ยแม่งมิตรภาพเยอะอะไรบอกเลยว่าเรื่องเนี้ยไม่ไม่ใช่อย่างนั้นอยากให้ลองเปิดใจดูก่อนแล้วก็ในส่วนของตัวละครอย่างที่บอกครับเรื่องงานภาพเนี่ยดูง่ายอยู่แล้วภาพสวยด้วยแอคชั่นก็ทำดี
เฮ้ยไม่เลยไม่เลยไม่เลย ใช่ สวย ดีจริงๆอ่ะตอนแรกคือดูไปตอนแรกก็เข้าใจว่าแอคชั่นดีนะแต่มารู้สึกว่าภาพสวยจริงๆอ่ะประมาณตอนที่สอง
อืม อืม อ่า
ตอนที่สองตอนที่พระเอกมันทำท่าสะพานเข้าโรงเรียนทำท่าสะพานโค้งเสยเตะคางเข้าไปหนึ่งคนแบบเชี่ยฉากเนี้ยที่ทำอย่างดีบอกเลยแม่งสวย
เข้าโรงเรียนแล้ว อ่า เตะ โอ้โห ทำดีจริง อืม
แนะนำเลยนะทั้งเนื้อเรื่อง story งานภาพตัวละครอันเนี้ยน่าติดตามจริง
น่าติดตามจริงๆครับ
อืม
ก็ อย่างที่บอกครับว่าตัวละครเนี่ยมีเขาเรียกว่าอะไรมี character ที่น่าน่าโดดเด่นโดดเด่นโดดเด่นอยู่หลายตัว
โดดเด่นโดดเด่นทุกตัวไม่โดดเด่นทุกตัว อืม
แต่อย่างที่เป็นตัวหลักๆเนี่ยโอเคก็อย่างพระเอกพระเอกผมก็แบบส่วนตัวก็มองว่า character ค่อนข้างชัด
ดีนะพระเอกครับตัวเรื่องนี้
ใช่ character ทั้งหน้าตาทั้งนิสัยโอเคความจริงพระเอกอาจจะเป็นนิสัยเหมือนเป็นคนขี้โวยวายเนอะแต่ก็จะไม่โวยวายถึงขั้นแอตตา
character ดี อ่า ถูกต้องอันนี้
อ่ายังเป็นยังอยู่ในเกณฑ์ที่เหมือนแบบเป็นเป็นแค่บวกเวก
อืมโวยวายนี่
บวกเวกสายซึน
โวยวายเหมือนแบบ ต้องโวยวายอ่ะแบบเอ้ยกูไม่เชื่อว่าคนแบบจะมาแบบดีกับกูอะไรประมาณนั้นแต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนดีใช่ใช่
อ่า อ่าประมาณประมาณแต่ก็คือมันเป็นโวยวายแบบโวยวายน่ารักเออ แล้วก็เป็นอย่างตัวซูโอ
อ่าโอ้สุขุมนุ่มลึก
อ่าซูโอนี่ก็ สำหรับ สุขุมนุ่มลึกเป็น
หล่อหล่อเท่
สำหรับใครที่คนเป็นคนชอบพวก ตัวละครแบบ
ๆตัวละครแบบนิ่งๆแบบ
นิ่งๆอ่า
แบบฮิบาริ แบบไออะไรนะแมงแบบแนวแนวแนวเนี้ยฮิบาริอะไรเงี้ย
แนวแนวแบบประมาณว่าเหมือนแบบไม่อยากออกท่าเยอะแต่ออกทีนี่คือเจ็บเลย
เออ แต่เก่งอะเก่ง
แต่แต่เก่งเลยอะไรเงี้ยเออ
ไม่โชว์เยอะนะไม่โชว์เยอะนะอ่าเราประมาณนั้น
จะชอบจะเป็นจะน่าจะชอบตัวละครดีไซน์ตัวตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องนี้ก็อยากคิดว่าจะไม่มีบทแบบ
ถูกต้อง
แบบเขาเรียกว่าอะไร love comedy
อ้าวมีด้วยเหรอ
เขาอาจจะมีแอบใส่ๆมานิดหน่อยซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่า
อ่า ยังดูไม่มีเลย
ยังดูตอนนี้ก็ยังอ่านไม่ถึงเหมือนกัน
เพราะว่าเพราะว่าแอนิเมชันอนิเมะมันเพิ่งมีแค่สี่ตอนในตอนที่เราดูวันนี้นะคือมันยังไม่ได้มีจุดตรงนั้น
อืม ตรงนั้นอะไรขนาดแต่ก็ยังมีความแบบยังมีตัวละครสาวๆบ้างอ่านิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เยอะขนาด แต่ นิดนิดหน่อยหน่อยนิดนิดหน่อยหน่อยนะอ่าอ่าอ่า
ก็เป็นประมาณนี้ซึ่งมันมีตัวละครที่น่าสนใจอยู่หลายตัวแล้วเขาค่อนข้างที่จะเกี่ยวบทให้ให้มัน
อืม ครับ ใช่บทดีนะทุกคนค่อนข้างหลากหลาย
smooth smooth กัน อืม
ก็ถ้าไม่นับตัวตัวพระเอกแล้วกันตัวพระเอกมันตอนตัวเดินเรื่องมันจะเด่นอยู่ละเพราะฉะนั้นตัวอื่นอ่ะจะค่อยๆโผล่มาแล้วก็ผสมกับพระเอกเข้าไปก็เริ่มมีจุดที่น่าสนใจนะอ่ะ
อืม ใช่ อืม
ต้องบอกว่าถ้าดูอย่างในอนิเมะ ก็มันจะมีเหมือนตัวเก่งที่แบบอยู่ด้วยกันประมาณห้าหกตัว
อืม
มันจะมีตัวเก่งตัวกากแหละก็ห้าหกตัวนี้มันจะค่อยๆมีบทขึ้นมาเรื่อยๆแล้วกันเพราะตอนนี้แต่ละคนยังโชว์ไม่เยอะแต่เดี๋ยวจะได้โชว์นี
อืม อืมเขาก็จะอืม ใช่ จะได้โชว์ทุกตั่วแต่ก็คือจะเป็นเรื่องราวประมาณนี้แหละครับพระเอกก็คือจะเหมือนแบบ จะไต่ขึ้นไปในที่หนึ่งแต่คือจะเป็นการไต่โดยที่จะไม่ใช่แค่การชกต่อยอย่างเดียว
อืม อ่า
คือมันจะกลายเป็นว่าอาจจะต้องเป็นการ ชนะใจผู้คนและเพื่อที่จะไปเป็นที่หนึ่ง
ถูกต้อง นี่แหละเขาเรียกว่าเป็นหัวหน้าแก๊ง
ใช่ ที่ขุดแบบหัวหน้าแก๊งที่แท้จริงอืม
จริงๆคือทุกคนยอมรับทั้งเรื่องความแข็งแกร่งและความรู้สึกเป็นเสาหลัก
แล้วก็ แบบความแบบความใจอะไรอย่างนี้
เป็นเสาหลักแห่งใจนี่
ใช่ ก็ไปตามไปตามรอดูกันได้ครับเพราะว่าความจริงเนื้อเรื่องมันไม่ได้แค่อยู่แค่ที่โรงเรียนฟูรินหรอก
ประมาณนี้เลย ครับ
มันจะยังมีโรงเรียนข้างๆ
ใช่เป็นกลุ่มแบบชิชิโทที่แบบจะมาสู้กับกลุ่มพระเอกอีก
อ่าเป็นกลุ่มข้างๆ อืมใช่ในช่วงต้นเรื่องเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มอีกโรงเรียนนึงก็คือเป็นกลุ่มชิชิโทเป็นโรงเรียนชิชิโทที่อยู่เขตติดกัน
ใช่เรียกได้ว่า ถูกต้องแต่ในในมุมนั้นรู้สึกว่าอันนี้จะเป็นเป็นจุดแรกที่ให้กลุ่มพระเอกได้โชว์พลังอ่าได้โชว์ศักยภาพ
อืม อืม ใช่แล้วซึ่งอ่าแล้วซึ่งผมว่าคิดว่าส่วนตัวแล้วอ่ะตามสเกลหนังเอ้ยสเกล อนิเมะวัยรุ่นชกต่อยอะไรเงี้ยสเกลมันจะค่อยๆใหญ่ขึ้น
อืมอืม
มันจะเริ่มข้ามเขตและพอเริ่มข้ามเขตไปอนาคตก็เอ้ย
ข้ามเมืองหรือเปล่า
ข้ามเส้น ข้ามเส้นไปยากุซ่า
เอ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ
เอ้ยมันจะมี feel นี้อ่า
เอางั้นเลยเหรอ
เออมันจะถ้าอย่างตอนอีกาก็จะมีอย่างอีกาก็จะมี
เอาวะ อ๋อ
feel เหมือนแบบพอเราเราเราเก็บพวกโรงเรียนอื่นหมดแล้วอ่ะเราข้ามเขตไปแล้วอ่ะมันไม่มีมันไม่มีเก่งกว่านี้แล้วไง
อืม อ่าเอ้ยแต่มันก็ไม่แน่นะเพราะว่าแต่แต่โรงเรียนพระเอกคนละแนวว่ะเพราะว่าเขาก็ค่อนข้างดูรักสงบ
ก็ อืม อ่าไม่แน่แต่ก็คือโดน
มันค่อนข้างแบบอยู่แต่ในเมืองนี้
ยากุซ่าบุกไงเออ
เอ้ยอย่างเงี้ยอ่า
ไม่แน่อันนี้อันนี้ไม่ได้ spoil นะเพราะว่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้ไม่รู้ อันนี้ไม่ใช่ spoil นะทุกคนเป็นการคาดเดาเป็นการคาดเดาล้วนๆนะ
<laughs> อันนี้ไม่ใช่ spoil นะอันนี้อันนี้คือไม่รู้เหมือนกัน ใช่แต่ก็คือต้องรอดูแต่ถือว่าถามว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งอนิเมะที่น่าติดตามมากๆเรื่องหนึ่ง
ครับ ถูกต้อง
ใช่แล้ว
คิดว่ายังไงก็น่าจะมีติดไม้ติดมือเรื่องรางวัลบ้างในปีปีนี้อ่าเพราะว่า
อืมครับเพราะว่าทั้งงานภาพ
งานภาพแอคชั่นดีไซน์ character ตัวละครผมว่าดีหมด
อืม เพลงเปิดก็ดี
เอ้ยเพลงเปิดเพราะเพลงจบเพราะชอบมากยิ่งยิ่งเพลงจบชอบมาก
เพลงเปิดนี่ยังเพลงเปิดนี่อย่างดี อืม ก็น่าติดตามครับสำหรับเรื่องนี้นะสำหรับอนิเมะในตอนนี้นะครับก็คือที่เขาประกาศมาจะประกาศมาแค่สิบสามตอน
อืม อ่าก็น่าจะซีซั่นหนึ่ง
แค่สิบสามตอนแต่ก็คือพอสิบสามตอนอย่างเงี้ยเราก็เลยยังไม่ชัวร์ไงว่ามันอาจจะประกาศต่อเลยหรือเปล่าเหมือน Shangri-La Frontier
อ่ะ ต้องต้องลองดูเพราะว่าเดี๋ยวนี้อนิเมะก็มีหลายๆเรื่องที่พอจบปุ๊บประกาศทำต่อข้ามซีซั่นเลย
ใช่ อืม
ต้องรอลุ้นนะ
ต้องรอลุ้น
ใจผมก็อยากให้ออกมาทีเดียวสักยี่สิบห้าตอนจะได้ดูกันแบบยาวๆอิ่มๆนะบางทีเดี๋ยวนี้สิบสามตอนแม่งไม่พอ
อืม ยาวๆ อันนี้สิบสามตอนนี่เขาเหมือนแบบเออแต่คืองานภาพขนาดเนี้ย
อาจจะต้องมีต้องมีอาจจะต้องมี timeline time เวลากันหน่อยนะอ่ะ
ถืออาจจะ อาจจะต้องขอใช้เวลา สำหรับใครอืมสำหรับใครที่เหมือนแบบกำลังรู้สึกว่า ถ้าจบแล้วไปอ่านช่วงไหนถ้าให้ผมเดาจากประสบการณ์มานะมันน่าจะอยู่ ประมาณช่วงมังงะเล่มสี่ เล่มสามเล่มสี่ประมาณนี้ไม่เกินแต่รอทั้งนี้ทั้งนั้นนะรอจบแล้วก็
อ๋อ โอเคครับ รอจบจะ confirm กว่าแล้วก็ติดตามที่หน้าเพจ Facebook อ่า
ใช่แล้วก็ดู หน้าเพจ ใช่เพราะว่าทางช่องเราจะมีทำคอนเทนต์อยู่ครับว่าอนิเมะจบแล้วอ่านเล่มไหนต่ออยู่อะไรอย่างนี้
จบแล้วอ่านตอนไหนเพราะรู้ว่าหลายคน เพราะรู้ว่าหลายๆคนก็คงอดใจรอไม่ไหว
โอ้ยจะอะไรไม่ไหวเช่นผมเป็นต้นนะครับของผมก็เป็นหนึ่งคนที่อนิเมะจบแล้วแล้วแบบอยากรู้ต่อว่ะอยากรู้ต่อว่ะต้องไปหาซื้อมังงะอ่านอะไรอย่างนี้ช่องเราก็จะลงเหมือนกันนะครับผม
เราก็เป็นนะ ลุยเลยอ่า อ่าครับผม เอาละครับวันนี้ก็คงประมาณนี้นะกับการ์ตูนอนิเมะเรื่อง
อืม ประมาณนี้
Wind Breaker
อืม
ก็อยากให้เพื่อนๆไปลองดูจริงๆนะครับ confirm โดยพวกเราสองคนและทีมงานแท็กเนี่ยแหละ มีอะไรอยากจะส่งท้ายให้กับ
ก็
Wind Breaker หน่อยไหม
ก็สำหรับใครที่เริ่มรู้สึกว่าเราเอื่อยเฉอยกับฟรีเลนมาแล้วซีซั่นที่แล้วอ่า
ออกมามีไฟ
เราอยากต้องการเลือดเดือดพล่านหน่อย
มาลุยกันหน่อยดีกว่า
มาเลือดเดือดพล่านหน่อยสมัยใหม่หน่อย แล้วก็ตัวละคร สวยหล่อ
อ่า
เน้นหล่อซะส่วนใหญ่แล้วกันเท่มี
อ่ะ
character design ที่ น่าติดตาม
อ่า
แนะนำเลย Wind Breaker
ครับผมนะครับ
ซึ่งตอนนี้ก็อาจจะหาดูยากซะหน่อยเพราะว่ามันก็จะมีฉายแค่ได้บิลิบิลิ
อ่า บิลิบิลิแต่
แต่ล่าสุดนี้ Muse Thailand ก็ประกาศแล้วว่าจะเอาเข้ามานะครับ
จะเอาเข้ามานะครับก็อดใจรอกันอีกนิดนึงนะสำหรับใครที่ไม่สะดวกไปดูในบิลิบิลินะอ่ะเดี๋ยววันนะครับเออโทษทีเดี๋ยววันไหนอัปเดตเข้ามาเมื่อไหร่พวกเราก็จะมีอัปเดตให้บนหน้า
ใช่แล้ว
Facebook ว่า Muse Thailand เข้ามาแล้วแต่อย่างจริงๆ Muse เขาก็คงจะประกาศวันที่เข้านั่นแหละ
ใช่ครับ
ครับผมคงประมาณนี้นะ
โอเค
ยังไงก่อนจะจากกันไปวันนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์และกดกระดิ่งนะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องของพวกเราอีกนะครับวันนี้พวกผมสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ